สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวไทยสะใภ้เยอรมันค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เปิ้ลจะพามาเก็บเห็ดค่ะทุกคน อืมทุกคนค่ะ
ป้อน
อืมดูค่ะเพื่อน อืมมาถึงก็นั่งเลยค่ะ
ครับ
เลิกงานวันนี้ค่ะดู
แล้ว
ทุกคน
เพื่อนไปรับปุ๊บ
นี่ค่ะ อืมอู้สวยจน
เห็นยัง
ไอ้นุ่นเหยียบเด็เมื่อกี้
นี่ใช่นี่
วู้ดอกเล็กหมดเลยอะ ดูเพื่อนเหยียบค่ะนี่
ไม่ต้องไปเอาไม่ต้องไปเอา
อู้
เอาดอกงามๆป้อน
นี่ค่ะ เห็ดผึ้งเกาลัคค่ะ
เยอะแยะ
ไปค่ะ อู้ดูค่ะกำลังจะหันมาทางนี้อันนี้ดอกใหญ่ ดอกใหญ่แต่น่าจะไม่เอา แต่เขาบอกว่าดอกใหญ่เนี่ย ขามันสวยดูขา
ต้องเอา
อืมเอาขาไปทอดค่ะทุกคนเปิ้ลชอบกิน ขาเห็ดทอด
เขาเอาแต่ดอกแบบคือตูมเลยอ่ะวันเนี้ย
อืมเลือก
บานนิดเดียวคือไม่เอาอ่ะ
โอ้ไม่เอาแล้วค่ะอันนี้ เก็บไว้ให้เขาอยู่ตรงนี้ก่อน
ได้
เดี๋ยวไปกันต่อ นี่ โอ้ยสวย ฝนกำลังตกนี่เปิ้ลจะไม่เอาขามันนะเอาไว้ตรงนั้น โอ้ยเยอะแยะไปหมดเลยค่ะทุกคน
เน่าจนฝนฝนตกอย่างนี้เน่าทิ้ง
เหรอ
เออ เอาแต่ดอกงามๆด้วยดอก
อืม เพื่อนบอกว่าให้เลือกเอาแต่ดอกงามๆอันนี้ก็ขาสวยอะ
แล้วมันมีสองสามสี่ดอก
โอ้โห ดูขานี้
นี่เด้อเด้อดูต้นนี่สองดอกนี่เด้อ
โอ้ อันนี้เปิ้ลจะเอาขามันค่ะ
ดอกบานทิ้งเต็มเลยมึง
เพื่อนบอกว่าให้เอาสวยๆก็ต้องคิดก่อนละ ไหนตรงไหนนะสองดอก
เอายังไม่ได้เลยน่ะ หนึ่งดอกนี่
ไหน
นี่เด้อนี่หนึ่งสองสาม
ไม่แถวเนี้ย
เขาเก็บตรงนั้นแล้วไม่ใช่เหรอฝั่งนี้เขาเก็บแล้ว
อืม ไปกันต่อค่ะ หนึ่งสองสามมาดูชุดของเปิ้ลก่อนค่ะ Advance <laughs> ถุง
ของเขายัดอยู่ข้างในเรียบร้อย
<laughs> นู่นค่ะต้องใส่ถุงมันจะไม่เปียกโอ้
นี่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  เอาไม้ดอกอย่างนั้นอ่ะ
ต้องคิดก่อนแหละ
นี่แหละนี่ไม่ต้องเอาเอาดอกบาไอ้นี่ก็นี่
ไม่ต้องเอา
ศูนย์สองดอกนี่เด้อ
เออ นี่ค่ะ
เพื่อนหันมาดูก่อนนี่หนึ่งสองนี่
เออเออเออ โอเค
ดอกบานไม่ต้องเอาดอก
อันนี้บางแล้วอะเก็บไว้ มุไว้เขาคืนค่ะมุไว้คืน จริงๆถ้าเป็นสมัยก่อนก็เอาหมดอ่ะ
เดี๋ยวเราตายแล้วหัวพวกนี้
เต็มป่าเลยค่ะ
อันนี้เพิ่งหวานเลยก้อนนี่แก่นี่ขาขาช่วง
เอออย่าลืมขามันนะนี่ โอ้ยดอกอ่อนสวย
ถามว่าดอกใหญ่
เออ แล้วก็ อืมโอ้ย
หาที่แท้ๆเราก่อนอันนี้แค่เลาะ
อันนี้ยังไม่ถึงขอที่จริงค่ะเพื่อนบอก โอ้นี่ค่ะ หน้าตามันเป็นแบบนี้ แซ่บๆกันเลยโอ้ยแกงแซ่บนักขนาดเด้อทุกคน ไปค่ะ
ป่านี่เห็ดหาสู้ป่าที่เข้าไปไก่เจี๊ยบไม่ได้เด้อ
มาอีกหนึ่ง อืม
ขานี่แบบพุ่งหวานเลยอ่ะ
เปิ้ลอาจจะต้องเอาไปเคลียร์
เปิ้ล ใช้ได้ไหมดู
ใช้ได้ไหม อาจจะมีอายุนิดนึงเถาหรือเปล่า
ปาก
ลองดูด้วย
ขาจนแบบโหพึ่งหวาน
โอ้ โอ้โห ดูขา โอ้โห ขา โอ้โห นู่นดูขา โอ้โห โอ้ย เดี๋ยวเปิ้ลค่อยมาตัดขาให้ดูนะคะ อุ้ยแต่หัวเขาก็ยังดีอยู่เลย เปิ้ลแบบไปดันมันออกเฉยๆ อืม เดี๋ยวหักทิ้งจักหน่อยก่อน แล้วก็ปิดรูไว้มันจะได้เกิดอีกปีหน้า
เอา เขาล้างแล้วแช่ออกมาก็เออกินไม่ได้หรอก
อ่า <laughs> คนนั้นค่ะ ทั้งเก็บเห็ดทิ้งเห็ดเก็บเห็ดอยู่นั่นแหละ
เน่านี่นี่ขาน่ะ
อู้อันนั้นเห็ดเห็ดปลวกเด้ อู้ยดอกใหญ่จนค่ะทุกคน
เสียดายเลย มันเพิ่งหวานไหม
ไม่ใช่
อุ้ยต้นมาดูนี่ด้วย
อู้อู้ต้องไปดูตรงนั้นอีกค่ะ อู้ดู
เออต้นนู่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 น
อู้แข็งนู่นอีก <laughs> โน่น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 
นู่นดอกงาม
อืมดูค่ะ ดูอ่ะตัดเลยนุ่น โอ้ย
เอาไหมนี่เขาไม่เอาดอกเด้อ
เอาไหน
ดอกใหญ่อะแต่ขามันใหญ่
ถ้าขาสวยเอามา
<laughs> เขาไม่เอาดอกคนได้ได้บ้าขา เขาไม่เอา
ขาเห็ดอร่อยค่ะ นี่ตัดงี้เลย ตัดงี้ขึ้นมาก็ดีเหมือนกัน
แต่ฝนตกอย่างงี้เหมือนไอ้นี่ต้นมันแบบไอ้นี่แบบต้นนี่นี่ต้น
โอ้ไปอีกแล้วค่ะ
นี่งามจัง
ดอกน้อยๆกำลังดีเลยค่ะ โอ้ ตัดเอา อืม นี่ค่ะ อุ้ย อุ้ยแบบนี้แกงอุ้ยแซ่บ แกงแซ่บนะนุช ดูกลุ่มเห็ดขอนสนค่ะทุกคนนี่ เห็ดขอนสนค่ะอุ้ยแต่เปิ้ลไม่เอาค่ะขี้เกียจเอาไปต้มยี่สิบนาที ไปค่ะโอ้ยมาดูตรงนี้ค่ะ อุ้ยดอกกำลังจูมกำลังตูม ดูขาของน้องอืมโอ้ย หนึ่ง หักเอาหักแล้วก็ตัดเขาจะได้อยู่ในนี้ต่อ ปิดปิดเขาไว้หน่อยนะคะสอง ตาลายอยู่แถวนี้นุช เอ้า เจออะไร <laughs> คิดว่าเจอของดี <laughs> เรียกเพื่อนไปเก็บตลอดคนนี้ นี่ค่ะ อีกดอกนึง โอ้ขายาวคนนี้ โอ้ สี่ดอกค่ะ โอ้ โอ้ นี่ค่ะอีกดอกหนึ่งขายาวมากเลยอันนี้
เปิ้ลเอาขาไหมแบบเนี้ยเขาไม่เอาด้วย
อืม เอาขาก็ต้องเอาเองแบบนั้น
นี่เปิ้ลเห็นยัง
ยัง
ดอกนี่น่ะ
ไหน
นี่
เออเออ
แล้วก็ตรงนี้ดอกหนึ่งด้วย
โอ้
นี่อีกดอกหนึ่ง
สับสนในหัวใจ
เห็นยัง
เออ
หนึ่งสอง
โอ้ยน่ารักจน
สาม ต้องนับไม่นับไม่ได้ดอกลืมหาย
หายเนี่ยขาเขาเรียวๆแหลมอุ้ยมีดบัง <laughs> ขาเขาเรียวๆแหลม
นั่งลงมองก็จะเห็นมากกว่าแต่เปิ้ลเห็นเนี่ย
ๆนั่งลงใช่ไหม
เออ
หรือว่ายืน
แล้วก็มองอ่ะนั่งลงอ่ะ
นี่ค่ะ ชอบดอกแบบนี้แหละต้มแซ่บแซ่บ
มันเป็นแบบ มัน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 
หัวเหลื่อมๆเนาะ
ต้มทั้งดอกทั้งดอก
เออต้มดูดกินเป็นดอกเลย
มันเน่าอะเสียดายเห็ดฝนตกแล้วเห็ดก็เน่า
มือไม่ได้ใส่ถุงมือมานะคะลืมอุปกรณ์เยอะเกินไป ทั้งถุงเท้าทั้งรองเท้าหาเห็ด อ๋อ เพราะว่าเปิ้ลก็จะไม่จับเห็ดที่อันตรายค่ะจะจับแค่เห็ดผึ้งนี่แหละ โอ้ยนี่ค่ะ
งั้นเราก็ไปนู่นเลยตรงไปนู่นเลยเนาะ
โอเค
หากลับมาค่อยเลาะหาแถวนี้แล้วก็ย้อนกลับ อุ้ยคนไอ้กอรักเยอะแยะ
เพื่อนบอกว่าเยอะแยะ เก็บปันกับ ไหน
นั่นน่ะ นี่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 
ตายัง เหลือกหาไม่เจอเลย
อันนี้เน่าแล้วนี่ฝนตกเยอะไปก็เน่าเห
เมื่อเช้าก็ตกอีกครั้งค่ะฝน ดอกน้อย หัวกำลังแซบ
เห็ด
นี่อีกดอกนึง
นี่เปิ้ลนี่งามจริงด้วย
โอ้เพื่อนมันเห็นดี
มีต้นสองดอกอุ้ยหมาตดเพื่อนเร็วงาม
ดี ไปค่ะ คนนั้นอ่ะเป็นผู้นำทางเห็ด
นี่หนึ่งสองสามนู่น
โอเคโอเค เขาชี้จุดแล้วเขาก็ไปค่ะเขาเบื่อแล้วบ้านเขาเต็มตู้เย็น
ไปไป
เต็มช่องฟิต
ไม่อยากจะบ้าน
นี่ค่ะ นี่นางหาเห็ด
ตอนที่เราหาตอนนั้นในป่าอย่างนี้มันไม่ค่อยมีนะ แต่เดี๋ยวนี้เหมือนมันขึ้นเยอะเลย
วันนี้รู้สึกว่าจะ
อู้มันออกฝั่งนู่นนี่งามเลย
อืม
นี่ด้วยต้นนี่
ไม่ค่อยสวย คลำแล้ว
นี่ต้นชั่วชั่วเลยต้นมันสวย
คิดว่าวันนี้มีดน่าจะหาย วางไป
แกงกินตอนเย็นอีกสักรอบแล้วกัน
เออสดร้อนๆ อากาศเย็นๆอันนี้
แล้วก็ต้องกินจริงๆนะไม่ใช่แกงทิ้งเหมือนวันนั้นแล้วก็นั่งดู
อีกดอกหนึ่ง อุ้ยมีแทง โอ้ย
โอ้อันนี้ก็ดอกใหญ่อยู่พวกนี้ อู้นั่นเอง
โอ้อะไรก็ไม่รู้
แก่แล้ว สาวเช็คเองนั่นดอกใหญ่
โอ้ย
เพราะว่าเขาไม่เอา
ดอกใหญ่ก็ไม่เอาเหมือนกัน
เอาตา
เอาแต่ดอกเล็กๆ น่ารักน่ารัก
ต้องไปเจอแล้วเขาอยากได้ขายไอ้เจี๊ยบไม่ใช่อยากได้เดี๋ยวนี้ก็มีทางเดียวคือเจี๊ยบไม่ต้องไปโรงเรียนเลือกเขาจะเอาไปตากกันเปิ้ล
เออ
เวลาตากมันก็จะเหมือนเห็ดหอม
อ
คือพือเราเอามายี่กับน้ำหรือว่าใส่ต้มมันก็จะบานออกแบบเหมือนเห็ดหอมอะ
ม ผู้เชี่ยวชาญด้านเห็ดค่ะ ฟังเอาค่ะ
เออนั่นแหละเขาจะเอาไปทำแบบนั้นเลยด้วย
<laughs>
เขาเลยว่าให้มันไปตากไว้ด้วยมันตู้เย็นมันไม่พอไงตู้เย็นเขาเหลือเยอะอยู่เพราะเขาเอาไอ้นั่นมาทิ้งหมดเลยตัวล้างอะ
โอ้ขาไม่สวย เก็บไว้ก่อน อ๋อ มาอีกแล้ว โอ้ยขาไม่สวยเท่าไหร่ แต่หัวยังดีอยู่เลย <coughs> ก็จะมีน้องเขาอยู่ตรงนี้อีกดอกนึง อืม น่ารัก น่ารัก ไม่อยากให้มันเปื้อนอ่ะนี่ แป๊บเดียวจะเต็มคุแล้วค่ะ อยู่ใกล้ๆกันค่ะแถวๆนี้ ดู อื ไปเลย อุ้ยดอกน้อย ดอกน้อยค่ะ แต่ขาเขาก็ไม่น้อย ชุบชุบชุบลงไป ปิดกรบ เออ อุ้ยดอกนี้ดูขา เออ เห็ดสวยกว่าฝั่งนั้นค่ะ เนี่ยค่ะอุ้ยขาสวยเนี่ย ดูข้างในรังผึ้งเขาก็ ยังสวยอยู่เลย ดูดอกนี้ค่ะ อือหือ โอ้ยเก็บไว้ก่อนค่ะ น้องเถาแล้ว แต่ยังสวยอยู่เลย เถาแบบสวยๆ เถาแบบใหญ่ๆนู่นค่ะป่า น้องซ่อนอยู่ในขอนไม้ ขา โอ้โห เออ โอ้ย ขาแตก เก็บยัดยัดปิดกรบ มือนี่เปียกหมดค่ะ ลืมถุงมือ โอ้ น่ารักมาก โอ้ย ดอกน้อยน่ารัก อู้ โอ้ย แข็ง โอ้โห ขาแข็ง มือเปิ้ลดำหมดแล้ว ต้องขอ นี่ค่ะของเพื่อนเปิ้ลอู้เขาได้แต่ขางามๆด้วยนี่อู้ได้แต่ขาสวยๆขาวๆเลยเนาะ อันนี้กำลังเกิดอีกดอกดอกนึง โอ้โอ้โอ้ยหัวหลุด <laughs> โอ้ พระเจ้าจอร์จ เออ
ตบ
นี่
แอนไหนก็กิน
เออ พ่อเขาก็ตัดทิ้ง
นี่อีกดอกหนึ่งนั่น
โอ้ ดอกน้อย
คนไปดูตัดออกว่า
ฮะ
ขามันเหลืองสุด
ขาใหญ่ โอ้โอ้
มันใช่แม่มดไหมน่ะถ้าไม่ใช่กินขาย เขายิ่งบอกว่ามีอันที่คล้ายกันอยู่ไอ้เปิ้ล
โอ้ดูขานี้สวย ไม่ใช่ โอ้ย ใช่ มันเอาหัวไปกินแล้วเด้ เพื่อนกำลังงง
อืม
นี่อีกอู้จับไปทางฝั่งนี้มีแต่ขาสวยๆเนาะ
ใช่ฝั่งนี้ขายอยู่
โอ้ย ดูขา เดี๋ยวเปิ้ลขอตัดก่อนโอ้ย
อยู่แท้ๆนะเปิ้ลเนาะ
เออ
ลุกปั๊บหายเลย
อือ
ถ้าข้างในนั้นมีแต่ดอกงามนะเปิ้ลเนาะ
อืม นี่ค่ะ ได้มีดมาแล้วค่ะ สามีสั่งมีดให้ <laughs> แฟนเปิ้ลเขาสั่งมีด
แต่ป่าที่ไปไก่เจี๊ยบมันมองได้นะเปิ้ล
เก็บเห็ดให้ โอ้ย ขาน้องแบบ อื้อหือ โอ้ โหขาอวบมากเลยค่ะนี้ ต้องเอามีดตัดละ <laughs> โอ้ เออ โอ้ย โอ้โห หนึ่ง สอง สาม แต่ขาเขาแบบ โอ้แต่อันเนี้ย ขาปั้วมากเลย โอ้สวยมากเลยค่ะ จะทิ้งอันนี้ได้ยังไงเนาะ ไหนนุช โอ้ย ว้าวค่ะ โอ้ยขา โอ้หัวจะทิ่มลง ไปใต้นี้ โอ้โอ้ยดูดอกนี้ค่ะ โอ้ โอ้โห จะไม่เก็บเขาได้ยังไงเนาะ โอ้ย มาอีกค่ะ ปากเขาสวยสวยดูความยาวของขาเขา นู่นอีกค่ะ เพื่อนเพื่อนกรี๊ด โอ้ อะไรนุช แมงอะไรกัดเขาเราไปดูเขา ไหนมีขาแดงรวมอยู่ด้วยเหรอ ไหน
ใช่ไหมใช่เกาลัดไหม
เออ โอ้นี่ค่ะเขาอยากได้ไหนโชว์ขาแดงดิ
ขาแดง
<laughs> นี่ค่ะเห็ดผึ้งขาเหลืองขาแดง วันนี้เขาจะมาตามล่านี่ค่ะ เขาก็เลยไม่เก็บอันนี้กันเพราะว่าที่บ้าน ล้น <laughs> นี่ โอ้ย นี่ค่ะ อืม อันนี้เห็ดผึ้งขาแดงค่ะ โอ้ยขาเขาเนี่ยจะเหลืองเหลืองแดงแดง ผึ้งขาแดง
มันจะมันออกมาออกมา
เออ
นักเก็บเหลืองนะเปิ้ลเนี่ยเต็มไปหมดเลย
อืม
เขาติดไปเรื่อยดิ
<laughs>
ถ้าดอกใหญ่นะดอกน้อยไม่เก็บ
อืมเลือกได้ โอ้ยสองดอกค่ะโอ้ยเนี่ยค่ะ ครึ่งคูแล้วค่ะ จะเต็มคูแล้ว
เออนี่ขนาดไม่ได้เก็บจริงจัง
โอ้ เก็บเล่นๆค่ะ นี่เดินผ่านๆป่าก็สวยอย่างเงี้ย ดีค่ะ ไม่น่ากลัวเลย
แล้วมันติดถนนพอดีมันไม่ต้องกลัวหลงด้วยไงตรงนี้
อืม ไม่มีหลงค่ะ <laughs> หลงแต่เห็ดนี่แหละ มาค่ะ โอ้ย นี่ค่ะ เห็ดเหลืองค่ะ ดอกใหญ่ๆ เห็ดดำขาเหลือง ดูค่ะ ขาเหลืองจั๊วะเลย นี่ ขี้เกียจอย่างเดียว ขี้เกียจทำความสะอาดมันเนี่ยแหละค่ะ <laughs> นี่ค่ะ เขาก็จะอยู่ของเขา น่ารักน่ารักแบบนี้ อืม ปิดปิดไว้ไปสักสามดอกไปผัดรวมๆกัน มาดูค่ะ ผลงานวันนี้ค่ะ เก็บเสร็จแล้วนะคะนี่ ผลงานวันนี้ เห็ดผึ้งหวานค่ะทุกคน ยังพอมีอยู่ เนี่ย ความแตกต่างของเห็ดผึ้งหวานกับเห็ดผึ้งเกาลัคมันต่างกันตรงนี้
คลิปนี้เปิ้ลก็ขอจบคลิปแค่เพียงเท่านี้นะคะ ทุกคนกับคลิปเก็บเห็ดนะคะ จริงๆเปิ้ลเก็บมาได้ประมาณ สามสี่ อาทิตย์ที่ผ่านมาแล้วนะคะ ก็เพิ่งเอามาให้ลงให้ทุกคนได้ดูนะคะ เพราะตอนนี้ก็อากาศเริ่มหนาวแล้วนะคะ เก็บเห็ดไม่ได้แล้วนะคะ เอามาลงทิ้งทวนให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ว่าเปิ้ลไปเก็บเห็ดมานะคะ แต่ว่าจริงๆทำอีกหลายคลิปวิดีโอนะคะ เดี๋ยวเปิ้ลจะทยอยลงให้ทุกคนได้ดูนะคะ คลิปนี้เปิ้ลก็ขอลาทุกคนไปแค่นี้ก่อนนะคะ กับภาพเห็ดน่ารักน่ารักที่พวกเปิ้ลพากันไปเก็บมาได้นะคะ ที่ประเทศเยอรมนีค่ะ ที่นี่ก็ยังมีเห็ดให้เก็บนะคะ เก็บมาเสร็จเราก็เก็บไว้กินนะคะ แล้วก็แกงกินอร่อยมากๆค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน